วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสเตอร์นะฮะ เป็นของโอซากินะฮะตัวนี้ ก็ ตอนนี้นะครับสเตอร์ของโอซากินะครับ ของเวฟนะฮะ420นะครับก็ มีนะครับเบอร์12ฟันเข้ามาแล้วนะฮะนี่12ฟันนะครับ โนวาใส่ได้ เวฟใส่ได้นะครับ420นะครับ12ฟันนะฮะของโอซากินะครับผม นี่สำหรับน้องๆนะครับที่ต้องการนะครับ ใส่สเตอร์หน้า12ฟันนะครับเพื่อได้ต้นนะฮะ แล้วก็13ฟันก็มีนะครับ นี่13ฟันนะฮะ14ฟันมีอยู่แล้วนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ14ฟัน แต่วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับเป็น12ฟัน13ฟันและก็15ฟันนะครับนี่ น้องๆสนใจเบอร์ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น12 13 14แล้วก็15นะครับ ทางร้านเรามีหมดนะครับทักมาได้เลยนะครับ โอซากิ ราคาไม่แพงนะครับตัวละ85บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นของ พระอาทิตย์นะครับตัวนั้นก็จะ129บาทนะฮะ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น10 11 12 13 14 15ฟันนะครับมีหมดนะฮะตัวนี้ เป็นสเตอร์สร้างของเดอะซันนะครับพระอาทิตย์นะครับตัวนี้ก็อยู่ในราคา129บาทนะครับแต่ถ้าของโอซากินะครับก็85บาทนะครับ น้องๆที่ทักมานะครับสนใจตัวไหนก็ ทักสอบถามอีกรอบเลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ